จับหน่อย มีขอจับหน่อย ขอจับหน่อย ทำไมหมวกดำไปซุกอะไรมา ขอจับหน่อย ขอจับหน่อย จับแบบนิ่มนวลนะลูก มีก็จับแบบนิ่มนวลแบบแสดงความรักอะรู้จักปะ แสดงความรักก็จะนี่นี่แสดงความรักก็โอ้ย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 มา แล้วก็โอ้ยโอ้ยโอ้ย แบบนิ่มนวล จับหน่อยโอ้ย โอ้ย ก็แสดงความรักอ่ะเหมือนที่ตัวเองทำกับ daddy ไง มีขอจับหน่อย ขอคุยด้วยหน่อยสิ ขอคุยด้วยหน่อยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทำไมคางดำทำไมคางดำ ขอคุยด้วยหน่อย ทำไมอ่ะทำไมอ่ะมีมันไม่น่ารักเหมือน daddy เหรอ ก็อยากหอมอ่ะ ก็อยากหอม <laughs> ขอหอมหน่อยสิขอหอมหน่อยขอหอมหน่อยขอนิดนึงขอนิดขอนิดนึง ขอนิด ขอนิดนึง ขอนิดนึง ทำไมหมวก แม่เป็นนี่จ้ะ เดี๋ยวมีเป็นคนเลี้ยงมามีเป็นคนเลี้ยงมาตั้งแต่อ้อนแต่ออด ตั้งแต่อ้อนแต่ออดเข้าใจไหม โอ้โอ้โอ้ โอ้โอ้ลีลาโอ้ ลีลา โอ้รักรักมากรักมากรักสุดหัวใจ รักพ่อมาก รักมาก รักมากรักที่สุด รักที่แม่ก็รักมานี่เร็วๆมานี่แม่แม่ไม่ขอจับหน่อยเร็วขอจับหน่อยเร็วๆขอจับนิดนึงขอจับนิดนึงขอจับหน่อยเร็วๆขอจับหน่อย ขอจับหน่อยค่ะ ขอจับหน่อยเร็วมามาอุ้ยอุ้ยไม่ต้องถึงขนาดหลบขนาดนั้นก็ได้โอ้ย
Got the radar and interrogated him, it would have been you, not Rockwell. Frog marched out of here.
เขาก็อยากมีโมเมนต์อย่างนี้นะโอลี่
Yes, Reichsfuhrer.
ดู ดู
You were careless.
ลูกพ่อ
Putting a subordinate in charge of your secrets.
ไส้ หมันไส้
The loose end had to be.
โอ้ยหน้าดูหน้า
Language
หมันไส้
Yeah, I've seen it before.
จับหน่อยจับ
Three dead Nazi commandos.
จับอุ้ยฟ้องพ่อฟ้องพ่ออุ้ยแม่ จับ
What was that?
อู้ จับหน่อยจับหน่อย
They That's a pretty good place to.
อุ้ยอุ้ยไม่จับ ไหนไหนอ้อน daddy ยังไงโอ้ย The way he walk. อืม อืม โอ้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  ไม่มีแรงโอ้ไม่มีแรงอยากให้พ่อโอ้ หนุ่มแล้วไม่ใช่หรอก อู้อ้อน daddy อ้อน daddy เขาอ้อน daddy เขา เด็กอ้อนพ่อ จุ๊บพุงหน่อยขอจุ๊บพุงหน่อย พ่ออยู่อะ ดูหางปักปัก เย้ฟัดได้แล้ว ฟัด